นะครับใช้ชีวิตได้ตามปกติ
โชคดีที่คุณครูท่านนี้ถูกส่งต่อจากแพทย์พยาบาลต่างอำเภอที่เอาใจใส่ เมื่อมาถึงก็ได้รับการวินิจฉัยอาการป่วยโดยคณะแพทย์พยาบาลได้อย่างถูกต้อง จึงสามารถช่วยชีวิตไว้ได้ทัน โดยแพทย์ได้ทำการผ่าตัดเปลี่ยนเส้นเลือดเทียมให้ ปัจจุบันชีวิตของครูท่านนี้เป็นอย่างไร เราจะได้นำเรื่องราวมาเสนอให้ชมในครั้งต่อไป แต่สำหรับกระบวนการรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจ รวมทั้งโรคหลอดเลือดต่างๆ ต้องถือว่าทุกวินาทีของผู้ป่วย มีความสำคัญอย่างยิ่ง ตั้งแต่ขั้นตอนรับผู้ป่วยเข้ามาวิเคราะห์สาเหตุของการป่วย รวมไปถึงกระบวนการผ่าตัด ที่ทีมแพทย์และพยาบาลต้องทำงานประสานลงตัวทุกขั้นตอน เพื่อไม่ให้มีความผิดพลาดเกิดขึ้น ระหว่างช่วยกันยื้อชีวิตของผู้ป่วยให้มีโอกาสรอดชีวิตอยู่ต่อไปได้ ต่อจากนั้นการนำผู้ป่วยที่ผ่านการผ่าตัดมาดูแลในช่วง 24 ชั่วโมงแรกของการผ่าตัด ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกัน นายแพทย์ธีรพลระบุว่า หลังการผ่าตัดเสร็จแล้ว ผู้ป่วยยังไม่พ้นช่วงวิกฤตเสียทีเดียว แต่ต้องนำมาดูแลในห้องพักฟื้นเป็นการเฉพาะ
ครับ ที่นี่คือหอผู้ป่วยหนักนะครับศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกนะครับคือหลังจากที่เราผ่าตัดเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับเราก็จะส่งคนไข้นะครับมาที่ ห้อง ICU นะครับศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกนะครับโดยเราจะต้องดูแลคนไข้อย่างใกล้ชิดนะครับ 24 ชั่วโมงนะครับซึ่งถือว่าเป็นช่วงวิกฤตที่สุดนะครับจะมีพยาบาลนะครับดูแล2คนนะครับต่อคนไข้1คนนะครับพักฟื้นจนกระทั่งทุกสิ่งทุกอย่าง กลับสู่ภาวะปกตินะครับไม่ว่าจะเป็นความดันนะครับการหายใจนะครับหรือแม้กระทั่งภาวะแทรกซ้อนต่างๆที่เกิดจากการผ่าตัดนะครับไม่ว่าจะเป็น มีเลือดออกในช่องอกนะครับหรือว่าปัญหาเส้นการเต้นหัวใจที่ผิดปกตินะครับ หลังจาก 24 ชั่วโมงนะครับ คนไข้ก็จะสามารถที่จะเอาท่อช่วยหายใจออกได้นะครับแล้วยาบางตัวนะครับซึ่ง ใส่ไว้นะครับให้ไว้ในช่วงการผ่าตัดนะครับก็จะสามารถเอาออกได้ นะครับจะพักฟื้นอยู่ที่ ICU เนี่ยประมาณ 24-48 ชั่วโมงนะครับเมื่อคนไข้ดีแล้วนะครับไม่มีปัญหาภาวะแทรกซ้อนต่างๆนะครับเราก็จะย้ายคนไข้นะครับลงไปอยู่ที่ ตึก ผู้ป่วยทั่วไปนะครับศัลยกรรมหัวใจและทรวงอกนะครับซึ่งอยู่ข้างล่างนี้อีกทีหนึ่งนะครับ ภาพโดยรวมของเราเนี่ย ห้อง ICU ของเรามีเตียงทั้งหมดอยู่8เตียงนะครับมีเตียงเสริมได้จนถึง10เตียงนะครับ มีอุปกรณ์ค่อนข้างจะพร้อมนะครับมีเครื่อง ติดตามการ ทำงานของหัวใจนะครับของคนไข้ทุกเตียงนะครับ มีเครื่องช่วยหายใจนะครับของสำหรับคนไข้อยู่ทุกเตียงนะครับ
ปกติจะอยู่นานไหมครับคนไข้เนี่ย
ก็
ต้องพักฟื้น
24-48 ชั่วโมงนะครับประมาณ 1-2 วันนะครับถ้าไม่มีภาวะแทรกซ้อนนะครับก็อยู่ 1-2 วันแล้วก็สามารถที่จะย้ายลงได้นะครับ
ภาระอันหนักอึ้งของคณะแพทย์พยาบาลโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ซึ่งต้องดูแลรักษาผู้ป่วยในเขตให้บริการทั้ง 5 จังหวัดอีสานตอนล่าง และบางครั้งยังต้องรับผู้ป่วยที่มาจากนอกเขตบริการทั้งจังหวัดสุรินทร์ ร้อยเอ็ด นครพนม เข้ามาอยู่ในความดูแลด้วย เพราะจรรยาของแพทย์ซึ่งต้องไม่ปฏิเสธการรักษาไม่ว่าผู้ป่วยคนนั้นเป็นใครและอยู่ที่ไหน
คือของเราเนี่ย เรา เรียกว่าเราอยู่ในเขตอีสานใต้นะครับ เรานอกจากว่าดูแลที่อุบลแล้วเนี่ยเรายังดูแลคนไข้ของศรีสะเกษนะครับยโสธรนะครับอำนาจเจริญนะครับ รวมทั้งมุกดาหารนะครับที่เราดูแลอยู่นะครับ ในปัจจุบันนี้เนี่ย แม้กระทั่งคนไข้ที่นครพนมนะครับก็จะส่งมาที่เรานะครับมีคนไข้บางส่วนจากสุรินทร์นะครับก็มาที่เราเพราะฉะนั้นเนี่ยจะเห็นได้ว่าในแถบอีสานใต้ทั้งหมดเนี่ย ที่นี่เป็นแห่งเดียวนะครับที่สามารถผ่าตัดหัวใจได้นะครับเพราะฉะนั้นคนไข้ ก็จะเดินมาที่นี่ทั้งหมดนะครับในส่วนของแถบอีสานบนเนี่ยก็จะเป็นในกลุ่มของโรงพยาบาลทางด้านขอนแก่น นะครับเมืองขอนแก่น แล้วก็ ที่ขอนแก่นนี่ก็จะมีทั้งโรงพยาบาลโรงเรียนในศรีนครินทร์ใช่ไหมครับศูนย์หัวใจสิริกิติ์นะครับที่สามารถทำได้และที่ใกล้เคียงก็คือที่โคราช นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะเห็นได้ว่าภาระของเราเนี่ยค่อนข้างจะมากนะครับค่อนข้างจะมากโดยที่บุคลากรเราก็มีค่อนข้างจะจำกัดนะครับก็เราณปัจจุบันนี้เรามีศัลยแพทย์ทั้งหมด4ท่านนะครับ4ท่าน ก็ รับภาระทางแถบอีสานใต้ทั้งหมดนะครับ ในปีที่แล้วเนี่ยนะครับเราผ่าตัด คนไข้ประมาณ 1,000 ราย นะครับก็แบ่งเป็นผ่าตัดหัวใจเนี่ย300 รายนะครับ ผ่าตัดช่องอกเนี่ยประมาณ100 รายนะครับแล้วก็ที่ผ่าตัดได้มากขึ้นนะครับได้เยอะมากขึ้นเนี่ยก็คือผ่าตัดหลอดเลือด เราผ่าตัดไปทั้งหมด600 รายนะครับ เนื่องจากว่า อย่างที่บอกครับว่าที่นี่เป็นโรงพยาบาลศูนย์แล้วก็ โรงพยาบาลรอบข้างเนี่ย ยังมีศักยภาพไม่พอที่จะ รักษาโรคบางโรคได้นะครับโดยเฉพาะโรคหลอดเลือดนะก็จะส่งมาที่เรานะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เราก็ มีหน้าที่ในการรักษาคนไข้ในกลุ่มนี้ด้วยนะครับทำให้ยอดซึ่งค่อนข้างจะสูงนะครับสูงมากนะครับประมาณ600 รายนะครับ
การดูแลรักษาผู้ป่วยโรคหัวใจ โรคทรวงอก และโรคหลอดเลือด ใช่ว่าจะสำเร็จเสร็จสิ้นหลังการผ่าตัดซ่อมแซม หรือเปลี่ยนอวัยวะที่สึกหรอแล้วเท่านั้น แต่ผู้ป่วยด้วยโรคดังกล่าวยังเป็นภาระที่แพทย์พยาบาลต้องดูแลพวกเขาไปจนตลอดชีวิต
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการพักฟื้นเนี่ยใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ1 เดือนกว่าที่จะเริ่ม activity ได้เหมือนเดิมนะครับการที่จะกลับมาแข็งแรงได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา 3-4 เดือนนะครับหลังจากนั้นเนี่ย ต้องดูแลตลอดเพราะว่า หรือว่า เมื่อคนไข้เป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ยเราได้รักษาคนไข้อย่างเช่นถ้าเราเปลี่ยนลิ้นหัวใจไปนะครับ เราก็จะเจอโรคซึ่งเกิดจากลิ้นหัวใจเทียมที่เราใส่ให้ก็มีเหมือนกันนะครับอย่างเช่นถ้าเกิดคนไข้ลืมกินยานะครับหรือว่ากินยามากไปนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจติดนะครับหรือว่ามีปัญหาเลือดออกไม่ว่าจะเป็นตามตัวตามลายฟันหรืออะไรต่างๆเพราะฉะนั้น คนไข้โรคหัวใจหลังจากได้รับการผ่าตัดแล้วเนี่ย จะต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิด ตลอดชีวิตนะครับต้องคงต้องดูกันตลอดชีวิต
กระบวนการสร้างเครือข่ายให้โรงพยาบาลใกล้บ้านที่ผู้ป่วยพักอาศัยก็มีความจำเป็น ทั้งการให้บริการที่สะดวกรวดเร็ว ประหยัดค่าใช้จ่าย จึงเป็นอีกภาระหนึ่งที่คณะแพทย์พยาบาลเหล่านี้ ร่วมกันคิด เพื่อให้การบริการสาธารณสุขไปถึงชาวบ้านทุกระดับชั้น และโครงการนี้ถือเป็นโมเดลระดับประเทศ ที่กระทรวงสาธารณสุขจะนำไปขยายใช้อย่างทั่วถึงทั้งประเทศ ทำให้ศูนย์การรักษาของศัลยแพทย์หัวใจ หลอดเลือด และทรวงอกโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์ ได้รับรางวัล R2R ของสถาบันวิจัยระบบสาธารณสุข หรือสวรส ในปี 2553 นี้ ซึ่งเราจะนำกลับมาเสนอ พร้อมๆกับชีวิตความเป็นอยู่ของผู้ป่วยโรคนี้ หลังการผ่าตัดแล้ว ในระยะต่อไปด้วย
ปัจจุบันนี้เนี่ยเราได้มีการพัฒนามากขึ้นนะครับเราได้มีการพัฒนาเครือข่าย ในการดูแลคนไข้หลังผ่าตัดนะครับเรียกว่าเครือข่ายวอร์ฟารินนะครับ โดยการที่จะประสานงานนะครับเรามีการประสานงานระหว่างโรงพยาบาลศูนย์นะครับสรรพสิทธิ์กับโรงพยาบาลจังหวัดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นยโสธรอำนาจเจริญนะครับศรีสะเกษนะครับมุกดาหารนะครับรวมทั้งโรงพยาบาลอำเภอใหญ่ๆนะครับอย่างเช่นเดชอุดมพิบูลตราการนะครับในการร่วมกันเป็นเครือข่ายในการดูแลคนไข้ของเรานะครับ ทำไมเราต้องเกิดเครือข่ายอันนี้นะครับ เราเกิดเครือข่ายนี้เพราะว่าเราพบว่า คนไข้เนื่องจากคนไข้ของเราส่วนใหญ่เนี่ยอยู่ในอำเภอรอบนอกอยู่ในต่างจังหวัดนะครับการเดินทางมาหาเราเนี่ยค่อนข้างจะลำบากแล้วก็คนไข้เสียเงินค่อนข้างจะมากนะครับในการมาหาแพทย์แต่ละครั้ง นะครับถ้าเราสามารถที่จะพัฒนา โรงพยาบาลใกล้บ้านของเขานะครับให้มีศักยภาพในการดูแลคนไข้ แทนเราได้นะครับ ประโยชน์สูงสุดจะลงกับคนไข้ครับคนไข้จะไม่ต้องเสียเงินมากมายนะครับมาหาเรานะครับแต่ว่าคนไข้สามารถอยู่ในโรงพยาบาลใกล้บ้านนะครับ ไปประมาณ15 นาที20 นาทีก็สามารถได้รับการตรวจจากแพทย์แล้ว มาหาเรากว่าจะเดินทางมาถึงเสียค่าใช้จ่ายต่างๆเหมารถมาบางคนเป็นหมดเป็นพันสองพันนะครับเพื่อมาเจอแพทย์แป๊บเดียว นะครับแต่ถ้าเกิดว่าอยู่โรงพยาบาลชุมชนเนี่ยคนไข้จะเสียเงินน้อยมากนะครับแล้วก็ได้รับการดูแลไม่แตกต่างจากเรานะครับเพราะว่าข้อมูล ของคนไข้ทั้งหมดเราจะส่งต่อไปกับเครือข่ายและเราจะมีการประสานงานระหว่างเครือข่ายตลอดเวลา จุดนี้เป็นจุดพัฒนาอันหนึ่งซึ่งทำให้ คนไข้นะครับหนึ่งได้การดูแลได้มากยิ่งขึ้นครอบคลุมมากขึ้นนะครับ ระบบนี้เนี่ยเป็นระบบซึ่งจะสามารถดูคนไข้ได้แทบจะทุกคน
ครับ
เราแทบจะไม่ลอสคนไข้เลยนะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่พัฒนาต่อเนื่องมานะครับ
แสดงว่าคนไข้คนหนึ่งเนี่ยพอได้รับการผ่าตัดเสร็จแล้วนี่ก็ไม่ใช่ว่าจะหายไปทันทีทันใด ก็คือทางทีมแพทย์นี่ยังต้องตามดูอาการ
ใช่ครับ คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการพักฟื้นเนี่ยใช้ระยะเวลาเป็นเดือนนะครับ1 เดือนกว่าจะที่จะเริ่ม activity ได้เหมือนเดิมนะครับ การที่จะกลับมาแข็งแรงได้เนี่ยอาจจะต้องใช้เวลา 3-4 เดือน
ครับ
นะครับ หลังจากนั้นเนี่ยต้องดูแลตลอด เพราะว่า อย่าลืมว่า เมื่อคนไข้เป็นโรคหัวใจแล้วเนี่ยเราได้รักษาคนไข้อย่างเช่น ถ้าเราเปลี่ยนลิ้นหัวใจไปนะครับ เราก็จะเจอโรคซึ่งเกิดจากลิ้นหัวใจเทียมที่เราใส่ให้ก็มีเหมือนกันนะครับ อย่างเช่น ถ้าเกิดคนไข้ลืมกินยานะครับ หรือว่ากินยามากไปนะครับ อาจจะมีปัญหาเรื่องลิ้นหัวใจติดนะครับ หรือว่ามีปัญหาเลือดออก ไม่ว่าจะเป็นตามตัวตามไรฟันหรืออะไรต่างๆ เพราะฉะนั้น คนไข้โรคหัวใจหลังจากได้รับการผ่าตัดแล้วเนี่ย จะต้องได้รับการดูแลจากแพทย์อย่างใกล้ชิด ตลอดชีวิตนะครับต้องคงต้องดูกันตลอดชีวิตนะครับ
อ๋อต้องดูกันตลอดชีวิตเลย
ใช่ครับ
อืมถ้าอย่างนี้ถ้าเกิดคุณหมอไม่อยู่ล่ะ ตรงนี้
นี่ครับก็
ถ้าเกิดคุณหมอย้ายไปอาจจะคุณหมอไปประจำที่เชียงใหม่ ประวัติคนไข้คน ประวัติคนไข้เนี่ยถ้าเรามีเครือข่ายตรงนี้เครือข่ายก็จะดูให้ใช่ไหม
ใช่ครับนี่ครับนี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งของระบบเครือข่ายคือว่า เราจะมีการดูแลคนไข้ ได้อย่างทั่วถึง และที่สำคัญคือยั่งยืน
ครับ
ความหมายคือว่า